มาจ้า มาจอยค่ะวันนี้
สาดกันมันเย็นวาง
วันนี้เพื่อนสาวฉันจะเป็น
ตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
อาย่าอาใจนะคะ ไปเลยจ้ะ ไปเลยจ้ะลูก
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
วันนี้เราจะเป็นแบบเรียวเลยนะคะ ว้าย เราเจอคิกซี่ คิกใจนะ ลูก จี เอ็ม นะ ว่าไม่ได้ ระวังโดนปาด <laughs> ฉันบอกเธอแล้ว ฉันบอกเธอแล้ว นางจะปาด ระวัง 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 ยิง ยิง ระวัง อาย่าเธอเป่านกหวีดใส่มันสิ ยิงเธอไปเป่านกหวีดใส่มัน โอ๊ย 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 มันปาดฉันอีกแล้ว ไปดู ไปดูไวโอ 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 ไวโอ เป็นยังไงบ้าง อุ้ย เอ่อ จัดการแม่นางเทลสิ จัดการแม่นางเทลสิ แม่นางเทลทำอะไร เออ จัดการมัน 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 อีก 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 เอาวัว เอาวัวไปแกง เอาวัวไปแกง เอาวัวไปแกงยิง เอาวัวไปแกง โอ้ จัดการมัน ได้ไหม ได้ไหม ต้องได้สักตัวสิ ต้องได้สิ หญิงเราต้องได้นะ ต้องได้ เออ ว้าย ได้สองอยู่นะหญิง ได้สองอยู่นะ ถอยมาก่อน ถอยมาก่อน เดี๋ยวฉันกลับบ้านก่อนนะ ฉันกลับบ้านก่อนนะ ไว ไวโอไม่ต้องมาลูก ไวโอไม่ต้องมาก็ได้นะ หญิง เธอจะมาช่วยฉันเหรอ เออ ช่วยก็ช่วย เอามา มา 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 โอ้ย ฉันตีปูก่อน น้องปูตีหน่อยนะ เออ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ วาย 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 วัวมา วัวมา หญิงวัวมา ว้าย อีหยานมันทำอะไร เดี๋ยวกูจัดการน้องมันดิ นี่ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ แอะ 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 วาย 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 มันไล่ฆ่าฉัน อย่ามามั่นค่ะ อย่ามามั่นค่ะ เธอ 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 มันเยอะ มันเยอะ ถอยออกมา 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 นี่ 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 เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ถอยมาก่อน ถอยมาก่อน ไอโอ เธอบีแวร์นะลูก ระวัง ระวัง วัว วัวชน วัวชน หญิง หญิง วัวชน หญิง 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 วัวจะชน หญิง หญิง วัวจะชน หญิง ถอย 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 เอาไว้โอแม่ ฉันบอกว่าวัวสิชน โอ้ย ไม่นั่งนี่ ถอย หญิง ถอย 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 หญิงจะบ่ไหว ถอย หญิง ถอย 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 ว้า อาญามันร้ายนะ ได้สองตัวนะ <laughs> หญิงฉันกลับบ้านก่อน ฉันบ่ไหว กลับบ้าน กลับบ้าน มาจ้ะ หญิงถอยก่อน อาย่าถอยก่อนหญิงลูก โดนนะ อี อี อีเทลอะ อีเทลมันจะตบนะนั่น เดี๋ยวเจอฉันแน่ เจอฉันแน่ ได้ไหมล่ะ อันนั้นตัวอะไรอ่ะ ตัวออฟตัวอะไรอ่ะ ฉันจำชื่อไม่ได้ ไหวไหมลูก <coughs> ออฟตัวอะไรอ่ะ ไหวไหมลูก <coughs> ว้ายว้าย อีหยานมา เอ้ย อีซิซี่ โอ้ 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 ปาด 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 มันปาด มันปาดค่ะ ว้าย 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 เพื่อนสาวฉันโดน เดี๋ยวฉันจะเอาอีคิกซี่ก่อน เดี๋ยวมึงเจอแน่ค่ะ มึงเจอแน่ค่ะ นี่แน่ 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 โอ้ย โอ้ย มันไปได้เฉยเลย ไปได้เฉยเลยนะ เดี๋ยวมาจัดการอีวัวดิ จัดการวัวกระทิงเดี๋ยวนี้ วัวกระทิงทำอะไร ว้าย วัวกระทิงกระโดดใส่เราเลยนะ ระวัง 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 เออ เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง ยิงๆ เราเอาป้อมมาเลยไหม กี่นาทีแล้วเนี่ย สี่แล้ว สี่แล้วหญิง สี่แล้ว สี่แล้ว กันเลย อุ้ย เทลมันทำอะไร เทลมันทำอะไร ยิงค่ะ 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 เออ จึ๊กจึ๊กจึ๊กไปเลย ว้ายว้ายว้าย อีนี่ก็ชอบตีฉันนะนี่ หญิง ฉันว่าฉันกลับบ้านก่อนไหม มันจะสู้ต่ออีกเหรอ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวไปดูป้อมกลางก่อน โอ้ย พวกนั้นทำอะไรกัน สองสามตัว บาส บาสไปช่วยนางนั่นตีดิ เออ เป็นไงล่ะ บาส บาสจัดการเลยลูก เดี๋ยวเราป้อมกลางแล้วก็ไปเลย ว้าย อีวัวมา อีวัว อีวัวมันทำอะไรนะ อีวัวมัน อีวัวมันออกไปแล้ว จัดการมาเลย เดี๋ยวจะตีป้อมเสร็จแล้วไปจัดการวัว แหม วัวมันยืนทำอะไรนะ มันกินหญ้าเหรอ วัวกินหญ้าจ้ะ วัวกินหญ้า เราจัดการมาเลย วัวกินหญ้า วัวกินหญ้าหญิง หญิงวัวกินหญ้า จัดการมาเลย จัดการมาเลย วัวกินหญ้า วัวกินหญ้าหญิง วัวกินหญ้า เออ เอาวัวเลย เราเอาวัว เราเอาวัว หญิงเราเอาวัว หญิง หญิงเราเอาวัว ว้าย วัวมันร้ายนะ ว้าย ได้แล้ว ได้ ได้วัว ได้วัว หญิง หญิง ทาร่า ทาใจ ทาร่า ทาร่าทำอะไร ทาร่าทำอะไร หญิง ทาร่าทำอะไร เดี๋ยว ฉันมีอันติหรือยัง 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 ฉันเปิดอันติใส่มันเลยไหม เปิดอันติเลย นี่ ฉ่ำ ฉ่ำ ระวัง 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 คิกซี่ โอ๊ย เออ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ยิง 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 อุ้ย เราไม่ได้ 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 โอ้ย ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ อาย่า ขอบคุณนะ โอ้ย เกือบไม่รอดนะเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวฉันเคลียร์ตรงนี้ก่อน พวกเธอ นางเทลไปทำอะไรบ้านเราไปดูซิ ไปดู ไปดู มันอยู่คนเดียวเก๋ๆน่ะ จิกหัวมัน จิกหัวมัน เออ นั่นแหละ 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 ป๊าด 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 มันหนีได้ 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 ป๊าด มันจัดการไวโอเรานะนั่น วัวมา วัวมา พ่อมันมา หญิง หญิง พ่อมันมา ถอยก่อน ถอยก่อน หญิง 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 ถอยก่อน หญิง หญิง ถอย <chuckles> หญิง หญิง เดี๋ยวฉันพาจัดการอีนี่ อีเทล อืม <coughs> โอ๊ย มันมาสาม หญิงถอย ถอย ถอย มันมาสาม หญิงมันมาสาม มันมาสาม หญิง หญิงมันมาสาม อุ๊ยระวังระวังระวังมันมาสามมันจะกางปีกออกเหรออีคิกซี่จะกางปีกออกนะเมื่อกี้เนี่ยฉันเห็นคิกซี่มันจะกางปีกออกระวังระวังโอ้โอ้โอ้ตายแล้วตายแล้วระวังนะระวังนะมันอยู่ในพุ่มไม้หญิงมันอยู่ในพุ่มไม้เรามี ulti ยังเรามี ulti เรามี ulti เรามี ulti ระวังเรามี ulti เรามี ulti เรามี ulti เออฉ่ำฉ่ำไปเลยจ้ะเออจุ๊ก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 แล้วมันมาวาร์ปอะไรตรงนี้โอ้มันวาร์ปมันวาร์ปใส่เรานั่นน่ะมันวาร์ปใส่เรานั่นเดี๋ยวเราเอาป้อมนี้เลยฉ่ำๆว้ายเพื่อนสาวโดนแกงนะฝั่งทาง offlane น่ะ offlane โดนแกงนะเราต้องไปช่วยนางไหมว้ายๆอีคิกซี่มาแล้วระวังทุกคนระวังไวโอระวังลูกเราไวโอระวังวัวจะกระโดดวัวจะกระโดดหญิงหญิงหญิงถอยหญิงถอยหญิงถอยลูกหญิงถอยมาถอยโอ๊ยไม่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 เราไม่เอาเราไม่เอาเราถอยเดี๋ยวจัดการอีหยางดีกว่าจัดการอีหยางฉ่ำๆนี่แน่อย่ามั่นว้าวทาร่าทาร่าแกล้งเราช่วยด้วยอาย่าช่วยฉันด้วยหญิงหญิงช่วยฉันด้วยฉันฉันมี ulti ฉันมี ulti ฉันมี ulti นี่แน่ว้ายช่วยด้วยขอบคุณนะขอบคุณนะเออเป็นไงล่ะเหลือเหลือเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันตีมังกรสีเหลืองสีน้ำเงินสีม่วงสีฟ้าก่อนเธอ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 ถอยก่อนไหมถอยก่อนไหมบัตรบัตรบัตรจัดการเลยอีวัวน่ะจัดการอีวัวเลยจัดการอีวัวเลยนี่อย่ามั่นค่ะบอกมันอย่ามั่นค่ะอย่ามั่นค่ะบอกมันเราป้อมกลางแล้วฉ่ำๆว้าวๆๆมันมาแล้วมันมาเฝ้านะมันมาเฝ้านะเดี๋ยวจัดการอีหยางไหมหมั่นไส้เออเออทาร่าเหรอทาร่าเหรอทาร่าเหรอจิกจิกจิกหัวมันนี่นี่เป็นไงนี่บัสรุมมันเลยลูกรุมเออบัสฉ่ำนะเนี่ยบัสฉ่ำนะเนี่ยเอาคิกซี่ทำอะไรนะลูกคิกซี่ทำอะไรโอ้เป็นไงล่ะสองตัวไปเลยเอาเอาหยางหยางว้ายวัวกระโดดเข้ามาหญิงวัวกระโดดเข้ามาหญิงวัวกระโดดระวังนะระวังนะทุกคนระวังระวังระวังอ๋อโอเคได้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 
Tower has been destroyed.
ไวโอเอากลางเลยลูกไวโอไวโอเอากลางนะไวโอเอากลางไวโอเอากลางจ้ะไวโอเอากลางจ้ะเออทุบเลยลูกทุบเลยระวัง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 ลูกระวัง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 ดูอยู่ดูอยู่ค่ะ ulti ค่ะดูอยู่ค่ะเอออุ๊ยถอยออกมาก่อนลูกบาสบาสบาสไปลึกลูกบาสลึกลึกไปลูกโอ๊ยอย่าบาสลึกไปลึกมากนะเมื่อกี้อะไปป้อมใหญ่เขาเลยอาถอยเออเกือบเกือบเพื่อนสาวฉันเพื่อนสาวเพื่อนสาวอาย่าฉันเกือบเพื่อนสาวอาย่าฉันเกือบถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนลูกถอยก่อนลูก เอ่อ เดี๋ยวเราไปตีมังกรไหม มังกรสีม่วงเนี่ย เนี่ย Dark Slayer เนี่ย ไปตี Dark ดีกว่า บัตเอาเลยลูก เอาเลยลูก ฉันแทงได้ ฉันแทงได้หญิง ฉันแทงได้ เธอออกไปก่อนไหม เธอออกไปก่อน หญิงหญิงเลือดเธอจะหมดนะนั่น ว้าย หญิงฉันแทงได้ พวกเธอออกไปข้างนอกก่อนไหม เออ ระวัง ระวัง เออ ฉ่ำจ้ะ ฉันบอกแล้ว <chuckles> ฉันบอกพวกเธอแล้ว เฮ้ย วัว วัวมาทางนี้ ฉันเห็นเดิน วัวเดินมาทางนี้ เดี๋ยวฉันเคลียร์คลิปน้อยก่อน ว้าย วัวมา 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 หญิงวัวมา วัวมา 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 แกเปลี่ยนเบอร์ แกเปลี่ยนเบอร์ จะเปลี่ยนเบอร์ไปใส่ ทุกคนระวัง ระวังจ้ะ ระวัง ระวังค่ะ ระวังค่ะ ว้าย ไปดูดิ ไปดูดิ เขาทำอะไรสองคนนั้นน่ะ เดี๋ยวเจอฉันแน่ เจอฉันแน่ค่ะ เอาไปขีดไปเลยค่ะ โอ้ย เอา เอามัน ให้มันกลับบ้านไปซะ ให้มันกลับบ้านไปซะหญิง อุ้ย อืม อืม ไม่อยากกลับบ้านคักเนาะ เราได้กี่ทางแล้ว ได้กี่ อุ้ย มานาฉันจะหมดอ่ะเธอ หญิงมานาฉันจะหมดน่ะ มานาฉันเหมิดไหมหญิง เออ ทุกคนระวัง ทุกคนระวังนะ ฉันไม่ค่อยมีมานา ฉัน ฉันสู้ไม่ค่อยได้ เออ ได้อยู่ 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 เอาเทลไหม เอาเทลไหมหญิง เออ ไวโอยิงเลยลูก โอ๊ย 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 เขากางปีกออกมาใส่เรา ระวัง ระวังนะ ระวัง ระวัง โอ๊ย โอ๊ย ระวัง ระวัง ระวังค่ะ <coughs> ระวังค่ะ ระ หญิงฉันกลับบ้านก่อนนะ ฉันไม่ไหวอะ ฉันกลับบ้านก่อนนะหญิงฉันบ่ไหว เออ กลับบ้านกันจ้าเพื่อนสาว <laughs> เพื่อนสาวฉันกลับบ้าน ว้าย เราเหลือเลนหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปดู คอยดู Dark Slayer แล้วก็ปล่อยเลนนี้แล้วก็จบเลยเนาะ ฉ่ำๆ นี่ ง่ายมากเลยจ้ะ เกมนี้ เกมนี้มันง่ายอยู่นะ เพราะว่าทีมเรามันเป๊ะไง <coughs> ทีมเรามันแบบเพื่อนสาวเพื่อนจ๋า หญิงๆมามา มึงลดความอ้วนนิดนึงนะ เพราะว่ากูรู้สึกว่าหนักมาก หญิงขี่คอทีนึงก็คือแบบคอกูจะหักแล้วเนี่ย หนักอยู่นะหญิง เอาเอา พึ่งนะ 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 ว้าย เขาทำอะไร offlane เราน่ะ เขาทำอะไรเพื่อนสาวเราน่ะ หือ เขาทำอะไร ไวโอ อ๋อ ให้ไวโอระวังเขายกค่ะ หญิง ๆ ระวังวัว วัว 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 วัวมา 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 เออ วัว ระวัง ว้าย ๆ เขาเอา เอาเพื่อนสาวเราไปแล้ว เขาเอาเพื่อนสาวเราไปแล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราจัดการเลย นี่ มัดทุบเลยลูก มัดทุบลงไปเลยลูก อ้าว ฉันทุบเขาเหรอ <chuckles> ฉันขอโทษ ฉันขอโทษค่ะ คิกซี่ทำอะไร ตบคิกซี่สักหนึ่งแมตช์สิ นี่แน่ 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 นี่ เออ ไวโอมันฉ่ำนั่นน่ะ เออ เทล เทลเหรอ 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 อืม เจ้าแม่เผาเอลฟ์เหรอ จัดการเจ้าแม่เผาเอลฟ์สิ หญิงจัดการเจ้าแม่เผาเอลฟ์ <chuckles> จัดการเจ้าแม่เผาเอลฟ์ อ้าว ทุบป้อมเลยลูก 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 ทุบป้อมเลยลูกไวโอ ทุบ เออ เป็นยังไง ฉ่ำมาก ฉ่ำมากค่ะแม่ ฉ่ำมากค่ะ โอ๊ย สิบสี่ศูนย์นะจ๊ะ <chuckles> ได้มาก ได้มากจ้า โอ๊ย เอ็ม วี พี เอ็ม วี ใจค่ะ <chuckles> ขอบคุณนะคะ